ง แหงงามร้องได้ผู้ใดร้องได้ก็ได้ ร้องไม่นานยาย วินเหรอ
แล้ววิ่งแล้วลุกขึ้นไหม แห้งแห้ง ไอ้แห้งแห้งเอาเพชรอัน
โอ้ no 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 ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ไอ้ลง บ่นางนะลูกบ่นาง
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น สุดสวยค่ะสวยอยู่บ้านทงค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
แห้งแห้งแห้งงามแห้งมือแห้งงามเป็นตาสะอ่อน
อืม แค่นอ
แห้งแห้ง้
แห งแห้งงาม
แห้งเบิกแห้งงามเป็นตาสะอ่อน
แค่นอไปขึ้นไปพูด
แต่เท่านั้นล่ะ
เออก็ได้สนั่นละเอาก็ได้สนั่นละได้ ไปพูดไปพูดไปพูดยายา ลุกขึ้น นางนี่เพิ่นสิร้อยบกอย่างเดียว เออเออแห้งแงงแห้งงาม อืมไปแล้ววัน ไปแล้วดิบัน
ไอ้
ไปแล้วไปแล้วไล่กันแล้วเออปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อย ผู้ใดตอกหยัง ผู้ใดตอกหยังผู้ใดตอกหยัง
เอาเนื้อก่อน เอามาเดี๋ยวเราเนื้อ
เออเป็นหัวเป็นหัวขวน หัวหัวขวนยังอะไร หัวขวนเออหัวขวนตับตอกไม้ป๊อกป๊อกป๊อกพูดอ่ะ ตอกอีกนะเฮ้ย ลงไปหยัง ยาไป เออหัวขวนตา เฮ็ดอีกนะตาเฮ็ดอีกนะ เอ๊ะ เฮ็ดอีกนะเฮ็ดอีกนะ ตาปิดปากต้องปิดหน้า หักแน่ อย่าอย่าลงไป บอยายบอกบ่ให้ลงอาบน้ำแล้วยายสิไปล้างขาแล้วก็เข้านอน เออกันหัวกวนตาว่ากันนี่ตา เออตาเล่ว่าเขาแน่ เออ เออเขาอยากให้เห็น น้ำลายไง โอ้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 บ่สาใจโอ้ยบ่สาใจ เป็นหัวขวนเออเออหัวขวนตาตอกไม่นั่น อุ้ยนั่นนั่น โอ้โอ้เออเออเออแห่งแงงแห่งงามแห่งแงงแห่งงาม โอ้ยเห็นไหมไงดิโอ้โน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  เออเออเออบอกทุ เออบอกให้เฮ็ดให้แล้วเด้อตา เออตายนั่นน้อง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 ก็ต้องลงไปขึ้นมา อ่ะเออสิแล้วน้องเพชร บ่บอกว่ายายบอกว่าอย่าให้ไปเรียนพอแล้ว ตีจะบาดก็นะ
โอ้ยยังดึงหัวกัน
<laughs> โนโนโน โนเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งหัวขวนหัวขวนตาเฮ็ดหยังคุณ หัวขวนตาเฮ็ดหยังนี่ เออหัวขวนอีกหัวขวนอีก เออตาว่าเขาหัวขวน เออเตอถึงถึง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 
แดงนี้ก็ได้
แน่ อืม บอกว่าเอาดิเบิ้งถ้าตีจังคอยจำได้น้องเพชร
อ่า
เออ เออ
ตรวจเงี้ยวนะ
อย่าลงไปเด้อกันยายบอกว่าบ่ลงอย่าลงเด้อน้องเพชร เออบ่ต้อง เออเออ นี่ลงลงพนะบอกกันไหมแม่ มาบอกให้กันลง อืม ว่าเป็นยังค่ะพี่น้องล่างเอาแล้วก็อาบน้ำแล้วโอ้แล้วก็ นอน เออเออ เออ หัว โนโนโน บ่ต้อง
เอามันเอามันมันจะไปแค่ผู้เดียวมันเอาอย่างเดียวไง
ฮะ อย่าลงไปเด้อถึงสองคนมึงนะไม่เลี้ยวอีใส่ดิฮะ เบิ่งกันน่ะ
หากินหากินขึ้นนี่ ไปแล้วมันจะคุณเหลือเติมด้วย
ไม่เลี้ยวอีใส่ไม่เลี้ยว
ได้บินไปสักทีนะ
นี่มันเอา เอาซ้ายมาใส่นี่ตัวนี้
ลงไปลงไป
เฮ็ด โอ้ยบ่ไหวหรอกพี่น้องเอ้ยไม่ใช่หนูถือไว้ ไม่ใช่หนูถือกล้องไว้ เพิ่นแผนกถือกล้องเลยนะ ฮะ ถือกล้องไว้เองที่ละเออ แย่งไปที่เราจัดการคนนี้ก่อน
อืม
เป็นไรตัวบ่ฟัง
เอาดีๆมาแล้ว
ฮะ ยายบอกไว้เล่นมา นี่นี่นี่ ไปล้างก่อนน้องเพชรโอ้น้องพลอยอย่าเล่นเด้ออย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
เย่เย่เย่ มันนั่น แต่มันถือว่าหน่อยเองหน่อยหน่อย ต้องเอาออกปาก โอ้ยอยากบอกนี่คือบ่าวผมเลย เออ แล้วก็บอกว่ามา
เว้าดิ เอานะ
ยายบีนอนแล้ว อยากนอน อันนี้ก็สินเพราะว่าผู้นั้นตื่นแต่เช้าก็ผู้นี้ นอนตื่นสวยกว่า
แอะแอะแอะ บ่เล่นลูกบ่เล่นมือเตือน เอา เดี๋ยวจะไปเอามาให้จะไปแก้ไส้เตะ
นี่ยังนี่แหละ
เป็นหยัง
แก้ไส้
เดี๋ยวคุณแจติ โอ้ เอาคือว่าเอากระติกนี่แม่น้ำแข็งเต็มอยู่ไหม
เอาติ๊กไปรถ
เอาติ๊กไปเลยไปขึ้นรถไปลูกเออ
อีกวันนึง
วันนี้จะไปพอกินเอาไปรถไปก้อนเลยต้องไปเอาไหม
บ่อิ่มหรอกไปกวาดไป
เออ
เออ เนาะ เนาะ
มาแต่เขาเกิดแค่มาคืออัน
แขกว่ะ แขก
คืออันชุบเขาเห็ดนั่นค่ะ
อืมอืมให้อืมอืมอืมอย่าลงไปเด้ออย่าลงไปเด้อ อืมอืมให้ให้เออเออเออ เออ เออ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  เป็นไหนเจ้าว่า ตรวจงานนี้บ่ผ่านบ่ได้เด้นั่น เออ เพิ่นแผนกตรวจงานนี่นี่เพิ่นนี่เออ อืม
ตอบว่าเท่าเนาะ
ส่วนมากยาย
ก็อยากนี่นะ
โหดฉีดฉีดพะนะนะ เอาไว้ โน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 ยายต้องบอกว่าเล่นไม่ได้ยายก่อนยายจะเอาน้ำเขายายต้องเขาฟังเหตุผลเขาเฝ้าเขาเว้ารู้เรียง
เล่นไม่ได้
เว่าบ่รู้เรียงแต่น้องพุ่นละเอาไปนอนแล้วเรียบร้อยแล้วเพราะว่าผู้นั้นน่ะบ่ทันได้ถือยายตีแต่ผู้เนี่ยถือยายตีดู ตีก็บ่ตีสายดอกตีมือตีขานี่ล่ะตีให้จำ เขาเลยย่าน แต่ผู้นั้นน่ะ หัวดีกัน โอ้ยเอาไหมสิจ้าหยังก่อจ้าไหมก็ จ้าเอาไม้กวาดเนี่ย เอากวาดที่นี่ไป
แต่เสียงแห้งของคนนี่นะ
แค่อย่างอ่อนตัวน้อง
ที่
เพิ่นนี่คืออันตีจังเลย
ว่ายังรู้อะไรนี่
อืมอยู่ทางเทิงเด้ออย่าลงลาง จ้าอยู่ทางเทิงนี่บ่ต้องลงลางเด้อ แน่แน่อย่าลง อย่าลงไป แน่
มาขามหาทางต้นบ่มีหน่วยดินะ
เออตัวนี้มีอยู่
อืมต้นนี้มี
ตัวนี้ดก
มันเป็นดอกตาแรงๆพุ่น ดอกมันโลน บาดนี่ฝนหนาฝนยังสิเป็นไหมดิแม่ มันสิเป็นบักบักขามสองชุด
อืม
จ้า
สองฤดูติ
แมน
คือบอก
นั่นมันสิโป้งดอกนะไม่นั่น